ครับหลังจากเราต้มไปแล้วนะครับประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับเห็นไหมก็เติมน้ำไป3 ครั้งนะครับ ท่านอย่าลืมเติมน้ำนะครับเวลาต้ม1 ชั่วโมงก็ไปตรวจดูทีนึงครับว่ามันแห้งก็เติมน้ำนะครับเห็นไหม อันนี้มันเติมได้3 ครั้งนะครับเติมน้ำถึงชั่วโมงที่4แล้วมันก็ แห้งพอดีนะครับเห็นไหม ท่านตรวจสอบนะครับว่าอันเม็ด ที่มัน เม็ดที่มันต้มเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันบี้ได้ยังนะครับเห็นไหมเห็นไหม เม็ดที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเราเอาบี้ดูนะครับบี้ดูนะครับเห็นไหมมันนิ่มมันแตกเลยไหม บี้แล้วแตกได้ก็ใช้ได้นะครับ บี้แล้วมันแตกนี่ใช้ได้นะครับเห็นไหม ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนล้างอีกทีนะครับมาล้างเอา สิ่งสกปรกออกไปนะครับมาล้างนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับมาล้างเอา หลายๆอย่างออกไปนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับเห็นไหมมันเป็นขั้นตอนล้างสุดท้ายแล้วนะครับต่อไปจะไม่มีล้างแล้วนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหร้อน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  ร้อนนะครับร้อนนะครับ ครับก็เอาตะพีคนนะครับ มันร้อนนะครับมันยังร้อนอยู่นะครับคนนะครับคนนะครับ คนแล้วก็เอาน้ำทิ้งไปก่อนนะทิ้ง ล้างไปเรื่อยๆนะครับทิ้งแล้วก็ล้างทิ้งก็ล้างไปนะครับ ก็เหมือนขั้นตอนครั้งแรกนะครับเห็นไหม เติมน้ำนะครับ ครับก็ ล้างไปเรื่อยๆนะครับมาจนกว่ามันสะอาดนะครับมาเขาเรียกว่าสะอาดนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนล้างสุดท้ายเลยนะครับมา หลังจากต้มแล้วนะครับเห็นไหม หลังจากต้มนะครับมาก็ล้าง ก็ ล้างอีกก็ไปเรื่อยๆนะครับมาก็ จนกว่ามันจะสะอาดนะครับมาสะอาดแล้วก็พอแล้วนะครับเห็นไหม เวลาต้มไม่ต้องไปใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ ใส่เกลืออะไรไม่ต้องไปใส่ทั้งนั้นนะครับ เห็นไหม ต้มเปล่าๆ นะครับ ถ้าใส่เกลือมันจะทำให้มันไม่สุกนะครับ มันจะไม่เปื่อยนะครับ เห็นไหม ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ เวลาต้มนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เห็นไหม ล้าง มันยังมีฟองอยู่นะครับ มีฟองอยู่ก็ล้างไปเรื่อยๆ นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วหลังจากนี้มันก็จะไม่ได้ล้างแล้วนะครับ เห็นไหม จะเอาไปหมักนะครับ เอาไปหมักนะครับ หลังจากนี้มันก็จะถึงเวลาทำกินแล้วนะครับ เห็นไหม เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เริ่มดีมาหน่อยแล้วนะครับ เห็นไหม เริ่มใสขึ้นมา เม็ดเริ่ม ล้างจนกว่ามันสะอาด ไอ้ฟองๆ นี่ไม่มีแล้วครับ เห็นไหม แล้วฟองๆ นี่ไม่มีก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไอ้ล้างนี่มันจุดประสงค์เพื่อให้ความสะอาดอย่างเดียวนะครับ เวลาเราไปทำแล้วมันจะไม่มีโอกาสล้างแล้วนะครับ มันจะขั้นตอนสุดท้ายของการล้างแล้วนะครับ เห็นไหม ล้างนะครับ ล้างนะครับ ครับ อีกสักสองรอบก็น่าจะดีแล้วนะครับ เห็นไหม เริ่มฟองไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ฟองเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว ถ้าฟองเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะ อีกสักสองรอบก็ใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหม ฟองไม่มีแล้ว ฟองไม่มีแล้ว เห็นไหม เริ่มสะอาดแล้วนะครับ เอาสักสองเที่ยวครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ดีแล้วนะครับ เห็นไหม เทน้ำทิ้งแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหม โอเค ใช้ได้แล้ว โอเค โอเค แค่นี้ก็เอาแล้วนะครับ ครับ วิธี ตรวจสอบนะครับ ไอ้นี่เห็นไหม ไอ้ เปลือกของไอ้เมล็ดถั่วเหลืองอะทิ้งไปนะ มันติดไว้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ติดไว้บ้างก็ไม่เป็นไร ครับ ก็ ดูนะครับ อัน สังเกตนะครับ เห็นไหม เม็ด เห็นไหม เราเอาบี้นะครับ มันบี้ เอาบี้ด้วยมือนะครับ เห็นไหม มันแตก เห็นไหม แตก อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหม แตก แตกนะครับ ใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็ ขั้นตอน จะเอาใส่ อัน ตามโบราณแล้วเขาจะ หลังจากนี้เขาจะเอาไปห่อ เอาไปห่อใบตองกล้วยนะครับ ใบห่อใบตองกล้วยนะครับ แล้วเขาก็จะเอาไปหมัก เอาไปซ่อนไว้หมักไว้ที่ร่มที่ ไม่มีแสงนะครับ มันก็ ประมาณสัก 3 ถึง 5 วันนะครับ ก็ถึงจะเอามาทำตำได้นะครับ เห็นไหม ถ้าเราไม่มีตองกล้วยนะครับ เราก็ใช้ผ้าอัน ผ้าขาวบางนะครับ หรืออันนี้ไหม เรา วันนี้มันมีถุงผ้านะครับ เห็นไหม เราก็ใส่ถุงผ้านะครับ เห็นไหม วันนี้เราจะเอาใส่ในถุงผ้านะครับ เห็นไหม วันนี้มันมีถุงผ้าแล้วก็เราก็ใส่ในถุงผ้าแล้วก็ ถ้าไม่มี เอาผ้าขาวบางนะครับ ผ้าขาวบางนะครับ เอาแทน เอาเป็น จะเอาแทนไอ้ ตองกล้วยนะครับ ทำเป็นตองกล้วยเทียมนะ ตองเก้าเทียมๆ นะครับ เห็นไหม ก็ เอาให้หมดนะ ให้หมด ให้หมด ครับ ขั้นตอนก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้ว ครับ เมื่อเอาใส่ใน เห็นไหม เมื่อเอาใส่ในไอ้ผ้าขาวบางหรือไอ้นี่ อันนี้เป็นถุงผ้านะครับ เห็นไหม ก็อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม ได้เลย เห็นไหม ต่อไปนะครับ ไอ้ถุงผ้าเนี่ยมันก็ยังว่ามันจะรักษาความชื้นไม่ได้นะครับ เห็นไหม เมื่อรักษาความชื้นไม่ได้เราก็วิธีการ มันเหมือนใบตองกล้วยนะครับ เห็นไหม ไอ้มัดปากนี่ก็อย่าไปแม่นนะครับ อย่าให้มันแน่นนะครับ แค่ม้วนๆ เข้ามาพันๆ ก็พอนะครับ ใบตองกล้วยมันจะรักษาความชื้นนะครับ เห็นไหม รักษาความชื้นไว้ให้มันอยู่ได้หลายวันนะครับ เห็นไหม ถ้าเราไม่มีความชื้นมัน ไอ้เชื้อจุลินทรีย์มันก็จะไม่เดินเลย เห็นไหม เราก็ใช้วิธีใส่ถุงพลาสติกนะครับ เห็นไหม มันเป็นตองกล้วยเทียมๆ นะครับ เห็นไหม แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัดปลายนี่หน่อยนะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ พอให้อากาศมันเข้าไปได้นะครับ เห็นไหม เมื่ออากาศเข้าไปได้เนี่ย จุลินทรีย์ ไอ้เป็นเชื้อของไอ้ถั่วเหลืองเนี่ย มันก็จะเข้าไปตามธรรมชาติของมันนะครับ เห็นไหม มันก็จะไปย่อยสลายไอ้ถั่วเหลืองนะครับ จนให้มันเน่า มันเละนะครับ มันเน่าเละประมาณ 3 ถึง 5 วันนะ แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ท่านจะชอบให้มันกลิ่นเละๆ หน่อยก็ให้มันเหมือนไอ้ปลาร้านะ เหมือนปลาร้าให้มันแก่ๆ หน่อยก็ท่านก็เอาไว้นานๆ 5 วันนะครับ ถ้าท่านชอบมากลิ่นนิดๆ หน่อยๆ ก็เอาแค่ 3 วันนะครับ บางทีก็เอา 4 วันก็ได้ ก็สุดแล้วแต่ท่านชอบนะครับ ครับ ต่อไปก็เอาไปใส่กล่องนะครับ หรือไว้ที่มืดๆ นะครับ ก็เอาหมักไว้ 4-5 วันนะครับ 3 ถึง 5 วันนะครับ แล้วก็เราก็มาเจอกันใหม่นะครับ เห็นไหม อีก ผมจะหมักไว้ 5 วันนะครับ เห็นไหม แล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ครับ วันนี้มีแค่นี้นะครับ